เป็นติ๊กชิโร่แกต้องมีแบบ
อ่ะอ่ะ
อย่างนี้ด้วยดิ
นี
เออนั่น่แหละอย่างนั้นแหละ
ครับผม สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เลยทีเดียวเลย
ครับขอเสียงกับกันและดิวเดอะสตาร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ แม่หล่อแล้วยังมีมุกนะหล่อแล้วยังมีมุกอีกด้วยเนาะโอ้โห
ยินดีครับ ใช่
เขาเรียกว่าเสน่ห์มีทุก
ตายแล้ว
สามร้อยหกสิบองศาอย่าง
อะไรนะ
อืม
นี้
ยังไงต่อครับ
ยังไม่เลิกเชิดอีก
ผมยังซ้ำไม่เลิกเว้ยเออ
อ่า ต้องขอบอกนะครับว่าพี่ป้องเป็น
ไม่ได้ไม่ได้
การเป็นคนเหงื่อ
เป็นรุ่นพี่
ป้องน้องเขาขอเช็ดด้วยให้
เยอะ
เป็นรุ่นพี่สวนกุหลาบของกันนะครับพี่
ไปหรือเปล่าเนี่ย
เออน้องนามันน้อง
ป้องของเรา
อ๋อเหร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 อ
นามัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ห้าร้อยห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้อ่ะอยากรู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ยอยากรู้
อะไรนะ เก็บเก็บไว้เป็นที่ระลึกมัน
เอาไปดมเขาบอก
เหรอที่ระลึกเหรอ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหมลูก
ตรงนั้นได้เยอะแล้วอ่ะ
นี่ นี่เขา
อ๋ออยากได้ของพี่
แต่ผมอยากแนะนำให้ของ
มันออกแนวเหม็นมากกว่าได้ของพี่นะ
กับกับ
เอออ๋อ
คือคือน้อง
ไม่แคร์ไม่แคร์
น้องเขารักมากไม่มีคำว่าแคร์เลย
ไม่ผมอยากให้เอาของพี่ดิวมากกว่านะครับ
เออพี่ดิวด้วยพี่ดิวด้วย
เพราะว่าดูดูจาก กากเกลื่อนข้างหลังนี่โอเค
โอ้ย
อื
บ้าเขาเรียกว่าเป็นร่องรอยอารยธรรมเ
ม
ใช่ครับผมเป็นดวงดวงเป็นคนมีดวงนะ
ออ อ่าเป็นคนมีดวงเป็นคนมีดวง
เป็นคนดวงดีมากด้วย
ถามหน่อยว่าน้องๆเอาไปทำอะไรเนี่ย เออเป็นที่ระลึกนะกลางคืนบางคนนะก็คืนนั้นหนุนใส่หมอนแล้วนอนเหมือนได้นอนแน่พี่กันเดอะสตาร์เอ่
อะไรนะเป็นที่ระลึกเป็นที่ระลึก อ่าใช
นอนทั้งคืนตื่นเช้ามาเป็นยังไงครับ
อ ทางนี้ให้ ตื่นเช้ามาไม่ตื่นเลยครับ ทางนี้ให้หน่อยฮะห้าร้อยได้ไหมทำบุญห้า
หลับลึกไปเลย
นี่เอาไปนี่กลับไปบริกรรมคาถาโปรยคำนองประบอยแก้ตื่นอย่างเงี้ยเนี่ยโปรยคำบริกรรมคาถา
ร้อย เออ ใช่ มีบางคนเคยเอาไปทำเสน่ห์นะใช่ไหมเอาไปทำเสน่ห์ด้วยนะครับเอาละครับโยนแล้วนะครับ
จริงเหรอพี่
โยนแล้วนะครับทางนู้นทางนู้นดีกว่านะทางนู้นนะครับ
แล้วพี่แกแนะนำนะ
อ้า โอ้ยตายแล้ว
ครับ
อะไรนะทางนี้ไม่มีเอาของพี่ดิวของพี่ดิวซับเหงื่อพี่ดิวหน่อย
พี่แม่บอกอยากได้ของพี่ดิวอีกอ่ะขอของพี่ดิวอ่ะจัดให้
โถโถโถ
ซับเหงื่อพี่ดิวหน่อยโอ้ร้อนร้อนร้อน
ต้องเหงื่อ ลึกลงมามันไม่ใช่เหงื่อเดี๋ยวมันเป็นเกลื่อนด้วยพี่แล้วลึกลงมา
ร้อนเกลื่อนด้วยเกลื่อนด้วย
อ๋อ
อ่ะซับเหงื่อพี่ดิวเว้
อ่า
ย เอาละครับเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็
ใน ในขณะที่ทุกคนกำลังคิดนะคุณพี่สบายดีไหมครับ
ใช่ เออได้สิ
คุณพี่สบายดีอยู่นะครับ
ครับครับ ครับผม โอ้ยคุณพี่น่ารักนะฮะนั่งสบายเลยตรงนั้นนะครับก็เรียกว่าเป็นอ่าไหนแฟนคลับมาจากกรุงเทพส่งเสียงหน่อยแล้ว
นะ นะ ครับผม
อ่าไหนแฟนคลับแบบขอนแก่นแท้ๆแบบรักกันเลย
มากมายเยอะมาก
อ่าไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเราก็ถือว่าเราเป็นตัวแทนมารณรงค์ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในโครงการที่น้องดิวชื่นชอบเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
Love say yes
อ่า Sex Say No Love Say Oh Yes ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ไว้ Love Say Love Say
Yes
Sex Say
No
อ่า วันนี้น้องดิวรู้สึกไงบ้างครับ เกี่ยวกับโครงการนี้
รู้สึก ผมรู้สึกดีนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอาพูดจริงๆตามหลักของผมเนี่ยตั้งแต่ผมเรียนมหาวิทยาลัยมาเนี่ยคือเพื่อนผมอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาเยอะมาก
มีมี
ใช่ครับผมก็อาจจะเป็นเริ่มต้นด้วยความรักแต่ว่าถ้าเกิดนึกนึกถึงในแง่ของผู้ปกครองหรือคนที่ดูแลเราเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยก็คงรู้สึกไม่ดีหรอกถ้าเกิดจะให้ลูกเนี่ยไปอยู่กับใครบางคนที่เขาไม่รู้จักมาตลอดชีวิตเลย
ครับ ใช่ ใช่
มันผิดศีลด้วยนะ
ครับ
มันผิดศีลข้อที่ว่าไปพรากลูกพรากแม่เขาข้อกาเมสุมิจฉาครับผมสาธุ
ครับ ก็บางทีเราเราก็รู้หมด
ค่ะ
แต่ว่าเราก็อดไม่ได้นะครับเพราะว่า
แต่ยังไงเราต้องมีการยับยั้งชั่งใจไว้บ้างสมัย
อ่ะถูกต้อง
ใช่
นี้ใช่
ถูกต้องนะครับ และน้องกันนะครับกับเอ่อโครงการนี้ฮะเอ่อ Stop Teen Mom หยุดการตั้งครรภ์ในวัยอันไม่ควรเนี่ยการรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกรู้สึกเห็นเห็นด้วยครับ
ดีครับ
รู้สึกเห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับเพราะว่าก็อย่างที่พี่ดิวพูดครับผมคือหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราไปไปถึงในวัยที่ยังไม่ควรแล้วเนี่ยนะครับแล้วเกิดถ้าเกิดว่าเรามีมีลูกขึ้นมามีบุตรขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่ตามมาคือหลายๆอย่างมันจะมันจะผลเป็นเป็นผลเสียตามมาครับทั้งในเรื่องของ
ปัญหาเนาะ
อนาคตในการศึกษาเล่าเรียนของวัยรุ่น
ครับ
ต่างๆที่มีบุตรก่อนวัยอันควรนะครับผมรวมถึงเขาเรียกว่าอะไรฮะเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ก็เสียใจมากๆด้วย
ครับ เออ
ใช่
เหมือนกันครับผม
อ่ะอยากบอกน้องๆที่ชื่น
คุณพ่อคุณแม่ก็ได้มีหลานก่อนวัยอันควรด้วย
ใช่
ครับผม
อยากบอกน้องๆนะครับที่ชื่นชอบผลงานการทำงานของเราไม่ว่าจะหลากหลายรูปแบบละครเอ่ยเพลงเอ่ยอะไรอย่างนี้นะครับ อยากบอกพวกเขายังไงให้ดูแลรักษาตัวเองไงครับกันครับเชิญครับ
ครับอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองครับผมแล้วก็อยากให้รู้หน้าที่ของตัวเองก่อนว่า
ครับ
หน้าที่ณตอนนี้ของเราควรจะทำอะไรอย่างนักเรียนทุกคนน้องๆทุกคนก็ควรจะตั้งใจเรียนหนังสือนะครับผมเพื่อจะได้มีอนาคตที่ไกลๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจนะครับผม
อ่าฮะอ่าถูกต้อง ครับครับ
ฮะ
เอาเวลาที่จะไปทำอะไรต่อมีอะไรที่ไม่ดีนะครับ มา create ป้ายไฟสวยๆอย่าง
ค่ะ
อ่
นั้นดีกว่านะครับ
ใช่แล้วค่ะ
า อันนี้นี่นี่ฝั่งนี้นี่นะครับประตูบ้านเขาไม่มีแล้วนะครับผมได้เสีย
สุดยอดมาก ฮะฮะ ทำไมครับคุณดิวครับ
เอามาหมดแล้ว
สละมาทำป้ายไฟเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ครับ
อ่ะและและน้องดิวเองนะฮะคิดยังไงกับโครง
อย่าโกรธเขานะ
เออเขาแซวเล่นนะ คิดยังไงกับโครงการเอ่อ
เออ
Stop Teen Mom หยุดการตั้งครรภ์
Stop Teen Mom
นะครับ
เออผมว่าก็ดีนะเพราะว่าหลายๆคนอ่ะอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเพื่อนผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าเออเรื่องพวกนี้เรื่องเอออยู่ด้วยกันฉัน
มีแล้วเหรอพี่มีลูกแล้วเหรอ
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ๋อเพื่อน
ตกใจหมด
พี่เป็นผม
กำลังจะตอบว่ามีเลยพอ
เออ
เพื่อนครับผมเพื่อนก็อาจจะมีการที่อยู่ก่อนวัยอันควรครับผมไปต่อไม่ถูกเลยแก
เออ
ต่อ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 ให้ถูก
อ่ะแล้วอยากอยากบอกน้องๆแฟนคลับนะหรือว่าคนที่ชื่นชอบผลงานของเราให้ดูแลรักษาตัวเองไงดีครับ
เออผมว่าน่าจะเริ่มด้วยสติก่อนมีสติมีสติแล้วมันจะตามมาด้วยการยับยั้งชั่งใจ
ครับ ครับ
การคิดคิดเนี่ยไม่ใช่คิดแค่ตัวเองอย่างเดียวคุณลองคิดหลายๆทางว่าสิ่งที่คุณทำวันหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลเสียต่อใครบ้าง
โอ้
ไม่ได้ส่งผลเสียแค่คุณคนเดียวคนที่เสียใจมากกว่าคุณคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้าน
โอ้โหเอาขอเสียงปรบมือให้กับ
อ๋อขอเสียงปรบมือด้วยค่
ครับผม
น้องดิวด้วยน้อง
ะ
ต้องมี
กันมีอะไร
น้องๆฟัง
สติ
เสริมไหมฮะ
ไว้
ผมเสริมแค่ว่าต้องมีสติดังสุภาษิตที่ว่า
ครับผม
ว่า
สติมา
ปัญญาเกิดครับ
โอ
ครับผมถูกต้องครั้บผมปรบมือเลยฮะ
นะถูกต้องนะครับ แหมพวกคุณนี่ชอบเล่นสุภาษิตไทยแมนแสดงว่าเป็นคนไทยผมขอถามเลยดีกว่า
ครับผม
ครับ
ขี่ช้าง
จับตั๊กแตน
ผิดครับ
อะไรครับ
ขี่ช้างจับแน่นๆครับ ครับผม
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเล่นดีนะ
ผมมีอันหนึ่งผมมีอันหนึ่ง
ไม่งั้น อะไรครับอะไรครับ
ยิงปืนนัดเดียว
ยิงปืนนัดเดียว
ครับ
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเหรอ
ผิดครับอ่ะ
อะไรครับ
ไม่โดนครับ
อ๋ออ๋อนี่ทางนี้เขารู้กันหมดแล้ว
บ้าถ้าเขาเป็นนักเล่นปืนก็โดนนะเว้ย
เอาเป็นว่ามุกนี้เนี่ยเขารู้จากละครซิทคอมครับผม
อ๋อ ครับ ครับผมครับผม
ฝากผลงานแล้วกันครับ
อาติดตามเลยครับก็
ติดตามได้นะครับผมลูกพี่ลูกน้องฮะก็เป็นละครซิทคอมเรื่องแรกของกันนะครับก็จะมีพี่โตโน่ด้วยนะครับแล้วก็มีมัดหมี่ด้วยนะครับผมสามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลาหกโมง
ครับ
ครับ
เย็นทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับผม
พี่มีโอกาสได้ไปเล่นป่ะพี่มีโอกาสไหม
พี่มีโอกาสแล้วไง
พี่มีโอกาสไหมเล่นเรื่องลูกพี่ลูกน้องดิ
เดี๋ยวรับเชิญเลย
ไม่ไม่ต้อนรับอยู่แล้วพี่ไปอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า
เออเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรอีก
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
อ๋อบ้านนี้มีรักตอนนี้ผมก็มีละครซิทคอมรับเชิญ
อ่
ครับผม
เล่นบ้านนี้มีรักครับ
า
ครับวันนี้มีรักนะครับ
ใช่ครับ
ครับนอกจากละครแล้วฝากผลงานเพลงไหมฮะช่วงนี้มีจะมีอะไรเด็ดๆต่อเนื่องตามมาครับ
ครับของกันก็จะมีผลงานกับเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับผมซิงเกิลพิมพ์ไว้ในใจนะครับใครที่ชอบก็สามารถ
อ่า
อ๋อไอ้ไอ้
ดาวน์โหลดได้นะฮะ
ที่เสียงอะไรอึ่งอ่างอึ่งอ่างอึ่งอ่างอะไรอะ
ครับดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็มีซิงเกิลล่าสุดกว่าล่าสุดอีกครับผม
เออ
ตอนล่าสุดอีกอ่ะ
กับซิงเกิลของ Club Friday นะครับผมชื่อเพลงว่า
อ๋อ
ฉันรักเธอ
เออใช่ based on true story by เอิ้นพิยดา
เออเออ
Club Friday
ถูกต้องครับ
ร้องไงอ่ะร้องไงอยากฟัง
เอออยากฟังอยากฟังอยากฟังสดๆไหมครับ
อยากฟังจังเลยอะใครอยากฟังไหมคะ
ครับก็เป็นเป็นอัลบั้มเพลงที่
ไปดาวน์โหลดเอานะครับ
ครับผมยังรักเธอไม่พอใช่ครับนั่นแหละฮะนะฮะก็มีคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตของเขาจะมีขึ้นวันที่
เอ้า ใช่
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเร็วๆนี้นะครับผม
เร็วๆนี้ นะครับอ่าแล้วก็ติดตามผลงานได้นะครับและนี่คือเซเลบนะครับนักร้อง
ซื้อบัตรได้
ไอยพี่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 ของผมยังไม่จบเลย
ของเราอ๋อดิวดิวดิวอ๋อดิวด้วย
ยังค่ะแล้วอีกคนนึง
อ่า
อ๋อนึกว่าฝากละครอ่ามีผลงานเพลงอะไรอีก
อ่าตอนนี้กำลังทำอัลบั้มใหม่อยู่ครับผมฟังเขาหน่อยได้ปะล่ะ
ฟังได้หรือ
เดี๋ยวฟังพี่
ฟัง
เปล่า
ดิวพูดก่อนนะครับผม
เขาหน่อยดิฟังเขาหน่อย
ฟังเขาหน่อยได้ปะล่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงนะฮะฟังพี่ดิวพูดก่อน
กำลังกำลังจะทำอัลบั้มใหม่อัลบั้มที่สองเธออัลบั้มที่สองนะเออ
เออ เอาอันที่สอง
อัลบั้มที่มีชื่อ